เรือบ่ได้แล้ว
บ่มันติดหมู่หลาย
คือผมบ่อยมาขึ้นละ
มันติดรถหลาย
ก็คือผมบ่อยมาขึ้นละ
บ่
ผมบ่อยมาตีฮิต
แหมให้
ตี
ส่งเคยเป็นเนาะ ได้ลงมากิน
เป็นหยัง
เอาแหม่
เอาเดี๋ยว
เว้ย
ไม่สิคำทางอยู่นี่สิเมื่ออยู่
โอ้ขังเทิงลงมายังเหรอนี่ ลงมาได้
โอ้ ยังอยู่ครับยังมันสิสายอีกเฝ้า
เออเร็ว
พระสิมาเทศจังไงเอง
เดี๋ยวก็บ่ได้จ่าย
ก็บอกเลยว่าอย่าลงอย่าลง จะไปลง นี่ครับเบรกขาละ12ใบครับข้างขาละ6เด็กคำยันเต็มทีครับ เป็นงานฉลองอาทิตย์นะครับพี่น้อง
ตาล
ไม่มีเขาใดว่าอะไร
มาถึงขั้นลงตู้ครับบัดนี้ตู้โหยตู้เนาะตู้เนาะ พี่น้องเอ้ยว่าสิซ่อมก็บ่ได้ซ่อมจ้าเถื่อ บ่ได้มีเวลาจ้าเถื่อครับมีแต่เวลาตีหิต
ถึงเวลาเก็บเห็ดอย่าเพิ่งไปจับตัวหลังพี่มาเอาตัวพี่ก่อน
เฮ้ยเอาเด็กมานำมาสิออกใส่ได้ไปสิ
เอาแม่งใหญ่ๆให้เพิ่นก่อนครับนี่เพิ่นว่า เอาแม่งสี่เหลี่ยมนี่
นี่มาจับตัวนี้ก่อนตัวน้อยหันก่อน
นี่ล่ะ
สม
ส่งผมนี่สุดยอด ใหญ่อะสม ว่าน้องมือเขา ไอ้บัตรเดี๋ยวบัตรเจ้าผู้มีร้านตัดผมบอกมือเขาวะ
มันสีดิ
เดี๋ยวทีละ
โอ้ย ยังดินี่ ยังหน่อย
เมื่อไงทำไปอยู่เดี๋ยวบอลเลยหาคนมาไป
ของตูนเด็กอยู่ข้างนี่เดี๋ยวมัน
แต่ละสันแต่ละคน
มันสี
ไหนเอาพอดีเลยจับเลยเอาหัวเนี่ย
เด็กที่นะทีมงานหมดเต็มบาท
50 บาท
อย่าว่ามันจะผ่านเนี่ย ที่ไป50 สตางค์50
มันจังเป็นตาฟังไหม
มันตอบได้กันเนี่ย
อยู่ไกลวัดอยู่ตรงนี้
อันยาวลงไปอีก ตอนนี้มันตอบแม่ว่าต้องหันเลย
แม่นบ่
แม่นบ่มันเออท่านต่อ
แม่น
แม่เนี่ยผมก็
ยับตีนออกมา
เออตีดอกไปหุ่นจะน้อย
บ่
ตีนตีน
ได้อยู่ทางหน้าบ่ได้ฮู้แล้ว
เออนั่นละ เออตอนนี้ละ
ถึงไปก็พอแล้วที่
จังแม่นจังบ่
เตะเล็กแค่มันมีเสียงสี่ก็พอแล้วสัตว์
มันต้องเบิ่งมุมนี้ใช่มุมนั้น
โอ้ยกระตะเกาเขือกถึง
มาตรฐาน
เสือกถึงไว้นะแม่
เสือกถึง
เสือกถึง จริงๆแล้วคน รอเรือออก รอเรือออก อะไรยังมามื่น
หนาสิป่วยทั้งผีเลยล่ะก็ตัดลงไป
เนาะ ว่าแม่นอยู่
ป่วยขางฝุ่นขางผีกันดันเข้าไป โอ้โห
เอาไหมเอาไหมเอาไหมบ่ได้ออกงานโดนล่ะจำบ่ได้
ไปบอกไปแล้ว
งานแรกงานแรก แม่นว่าบ่ครับ
งานแรกของ
งานแรกครับงานแรกครับงานแรกของ จับไงๆจำบ่ได้ครับลืมบ่ได้
3 เดือนมาแต่มันไป3 เดือนเลย
โอ้ยเกือบครึ่งอันนี้
เอาลงพุ่นละยังไง
งานแรกดี
ไปกับผม
ที่บอกเออ
บ่เคย ถ่ายดิ
ของคือ
เดี๋ยวว่าน้อง
ยังยกไป
นี่อะไร
ตอกคือถอนมันยังอีก ถอนได้บ่เนาะ ต้องเฮ็ดแสลงไว้ถอนนำซินี่
คือไปจะเอาอัดถอนหัวมันบ่
นี่ตอกทางหน้า มันบ่ครบอันนึง
เอาเนี่ยเอาลงก่อน
เดี๋ยว
ปักไฟปันว่ามีตัวที่
ถอดออกคือเก่าละ
เป็นดอกที่
อย่าลาก
เอาครับตอนนี้โครงเราก็เสร็จแล้วครับ
70%
2% ครับ นี่ครับนี่ครับจอ14 เมตรครับ เบสขางละ12 ใบครับกลางขางละ6 ใบ มันนี้พื้นที่กว้างครับฝนก็ไปแล้วครับ มาลิน2-3 เมตร ตกมาลิน2-3 เมตรนะครับ
ยืนเสืออยู่ นักอยู่เด้
มาแล้วมาแล้ว ไก่เต๋อ โอ้ไก่เลยเว้ย มันไก่เลย
เงียบอันนี้เล่าจริง
ยัง มันก็
เม็ดมันหล่นหลาย
เถื่อเลย เมื่อแต่คำนวณที่บ่แล้วเถื่อ นี่นะครับพี่น้องครับ ใบข้างละ12ใบครับตัวค่าย SCE จากอำเภอราศีสไล เนี่ย SCE Project ครับผู้สนับสนุน ตู้ลำโพงอย่างเป็นทางการนะครับ
คุยกันแล้วครับ
คำยันเต็มที่ครับ ประสบการณ์มาแล้วต้อง
ไปน้ำปูหอดบ่
เฮ้ยดึงตัวนี้ออกให้ไหมเนี่ย ดึงสลิงตัวนี้ย้ำออกให้ไหมนะ อ้าว ลืมเลยได้สินนึง
อย่าง
ลืมต่อสลิงเส้นนึงยางใกล้มาซื้อเลย
แม่ถอดเสื้อขาวไปไหนวะ นี่ครับสลิงครับ นะ เออมันตึงแห้งดอก
ติอัปมาโน
ก็สิว่าที่เนาะบ่มีลมมันลงได้จังไดก็ว่าที่เนาะ
ธัมโมอัสมาโนสังโฆปมา นวันตานิสิริงสปานิอหิเวติกาสตปะเทอุณนา
นี่กำลังต่อสายลำโพงครับ เวลาก็5 โมงกว่าแล้ว
กตาเมราคังกตาเม
FC มายืนดูเลย คือมีแต่ปักมาผ่านมาดิ
ตุภูตา นะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมา อุเทตยัญ
ยังไม่เบิ่งหมอไฟ
เกกราชา
หมอที่หาแอมแล้ววะ
ฮะ
หมอที่หาแอม
สิบหายด้วย
หาข้างหน้าเด้
ฮะ
15/5
อ๋อ
โอ้ มีทำอยู่ไหมเนาะ
เห็นว่าหมอ45
สังเ
ว่าอะไรนะยังงาน
ตเมนะโมเตจัง